ในวันบรมพิธีหลังจากฝ่าบาทเลื่อนยศให้ซูฉือจู่ๆมีขุนนางออกมาเปิดโปงนางเอกซึ่งก็คือใต้เท้าเลยใต้เท้าเลยทูลฝ่าบาทมีคนลือกันหน่วยหมิงจิ้งมีหญิงปลอมเป็นชายเขาทำงานในหน่วยถือเป็นการลบหลู่เบื้องสูงพร้อมกับมอบหลักฐานเป็นรูปวาดสาวงามที่จิตรกรฉีวาดขึ้นในคุกประกอบกับสมุดบันทึกของจิตรกรฉีที่บันทึกข้อมูลหญิงสาวที่เป็นเหยื่อเอาไว้แต่มีหน้าหนึ่งหายไป ข้อมูลในหน้านั้นคือซูฉือซึ่งไม่รู้ว่ารอดมาได้ยังไงแถมสมุดหน้าสุดท้ายยังถูกฉีกทิ้งเพื่อปิดบังตัวตนพร้อมกับหมายเล่นงานฉีอ๋องที่ใช้อำนาจตัดสินความโดยพลการในประเทศซื่อจือไปชายแดนพระเอกแย้งซื่อจือประพฤติไม่ชอบลักพาตัวขุนนางเขาผ่านไปเห็นและยื่นมือเข้าช่วยวินอ๋องพ่อบุญธรรมของประมุขน้อยขัดขึ้นมาเขาไม่เชื่อคำพูดของพระเอกที่กล่าวอ้างอยู่ฝ่ายเดียวและขอให้ฝ่าบาทเบิกตัวซื่อจือเพื่อถามความจริงด้านซื่อจือเริ่มให้การเท็จว่าคืนนั้นได้เท้าซูเมาอาละวาดและหลุดปากพูดความลับที่ปลอมเป็นชายออกมาเองตัวเขากำลังจะมารายงานฝ่าบาทแต่วันนั้นฉีอ๋องมาขวางไว้ก่อนฉีอ๋องโกรธจัดพยายามช่วยแก้ตัวให้นางเอกว่าอดีตซื่อจือให้ความเท็จพร้อมกับกันไม่ให้นางเอกถูกตรวจสอบว่าปลอมเป็นชายวินอ๋องขวางไม่เลิกเรียกทหารเข้ามาตรวจสอบนางเอกนางเอกเริ่มมองออกมีคนจ้องเล่นงานฉีอ๋องอยู่เลยออกปากยอมรับว่าตนปลอมเป็นชายเข้ามาในหน่วยหมิงจิ้งและคืนหนังสือแต่งตั้งให้ฝ่าบาทและฉีอ๋องก็ไม่ทราบเรื่องของนางจากนั้นนางถูกลงโทษคุมขังในคุกหลวงด้านพระเอกจะไปเกลี้ยกล่อมฝ่าบาทให้ส่งเสริมระบบข้าราชการหญิงส่วนเรื่องนางเอกหลักฐานชัดเจนไปทูลให้ฝ่าบาทช่วยคงไม่เป็นผลเลยกะเอาเสียงของราษฎรเข้าช่วย สั่งมือขวาให้นำคำร้องของราษฎรไปกรมอาญาขอร้องให้ปล่อยตัวใต้เท้าซูปินอ่องพลาดโอกาสเล่นงานพระเอกรอบนี้แต่ดีที่มีนางเอกในกำมือและจะใช้นางมาเป็นกับดักล่อพระเอกมาติดกับด้านใต้เท้าเลยสั่งเจ้าหน้าที่ทรมานนางเอกจนกว่าจะทนไม่ได้ยอมทำตามที่ใต้เท้าเลยต้องการนางเอกทำทีทนทรมานไม่ไหวแล้วหลอกถามใต้เท้าเลยจะให้นางให้การยังไงตอนขึ้นศาลเลยรู้ว่ามีคนจ้องเล่นงานพระเอกอยู่จริงๆใต้เท้าเลยสั่งนางเอกตอนขึ้นศาลให้ชี้ตัวว่าชีอ๋องเป็นคนบงการวางหมากให้นางเอกปลอมเป็นชายเข้าไปในหน่วยหมิงจิ้งจากนั้นชีอ๋องหาทางช่วยให้นางได้เลื่อนตำแหน่งเป็นขุนนางขั้นที่ห้าแล้วสั่งให้นางรอลงมือตามแผนส่วนชีอ๋องรอจังหวะทำลายราชสำนักเพื่อก่อกบฏนางเอกที่ได้ยินก็สะบัดขำที่พวกคนชั่วลงมือล้มฉีอ๋องเองไม่ได้ต้องมายืมมือนางทำเรื่องชั่วแทนส่วนใต้เท้าเลยนางเอกก็มองออกว่าเป็นพวกขี้ยาเลยเป็นเหยื่อให้คนบงการอยู่เบื้องหลังกดดันมาให้ทำเรื่องต่ำช้าแบบนี้ใต้เท้าเลยไม่สนนำหลักฐานเป็นคำให้การเท็จมาบังคับให้นางเอกลงลายมือชื่อยอมรับผิดขณะเดียวกันที่ท้องพระโรงขุนนางต่างพากันไม่เห็นด้วยที่ราษฎรยื่นคำร้องให้ปล่อยตัวใต้เท้าซูฉีอ๋องเข้าเฝ้าฝ่าบาทเพื่อหาทางช่วยนางเอกด้วยการขอให้ฝ่าบาทอนุญาตให้สตรีเข้าเรียนในสถานศึกษาและรับราชการเป็นขุนนางได้พร้อมกับมอบหนังสือคำร้องที่ราษฎรและเหล่าบัณฑิตนับหมื่นร่วมลงนามขอความเมตตาต่อฝ่าบาทให้ผู้ที่มีความสามารถสอบเป็นขุนนางได้โดยไม่แบ่งเพศแต่วินอ๋องค้านฝ่าบาทจู่ๆฉีอ๋องมุ่งความสนใจเรื่องนี้คงเพราะหวังจะช่วยซูฉือไม่ให้โดนรับโทษซะมากกว่าด้านนางเอกมองออกว่าคนที่จ้องเล่นงานพระเอกสร้างหลักฐานเท็จพอนางตกอยู่ในอันตรายพระเอกก็จะติดกับบุกเข้ามาช่วยแล้วจัดการตัดสินโทษพระเอกโดยใช้คนของพวกนั้นเอง นายเอกได้แต่หวังให้พระเอกอย่าตกหลุมพรางนี้เป็นอันขาดนั่นได้เท้าไหลเข้าเฝ้าฝ่าบาทพระเทศทูลว่านายเอกถูกฉีอ๋องบงการทุกอย่างเพื่อหวังทำลายราชสำนักก่อกบฏและมอบคำให้การเท็จต่อฝ่าบาทฝ่าบาทยังไม่ปักใจเชื่อและพระเอกก็โต้กลับได้เท้าเลยหากเขามีความคิดเช่นนั้นใช้เพียงสตรีนางเดียวคงก่อกบฏไม่สำเร็จหรอก แต่เท้าเลยเห็นว่าหน่วยหมิงจิ้งขึ้นตรงต่อฝ่าบาทยศซูฉือยิ่งสูงยิ่งได้เข้าใกล้พระราชวังแสดงว่าฉีอ๋องคงมีแผนการในใจอยู่แล้วบวกกับที่ฉีอ๋องพยายามปูทางให้ซูฉือก็ยิ่งยืนยันได้ว่าคำให้การเป็นจริงพระเอกพยายามหักล้างคำพูดของแต่เท้าเลยแต่เท้าเลยแถต่อไม่ได้เลยแสดงละครขอความเมตตาจากฝ่าบาทฝ่าบาทเริ่มคิดหนักเพราะเราขุนนางแตกออกเป็นสองฝ่ายฝ่าบาทเห็นว่าหลักฐานอ่อนเกินไปพิสูจน์ไม่ได้ว่าฉีอ๋องผิดจริงหรือไม่แต่ซูฉือลบหลู่เบื้องสูงคือเรื่องจริงนายเอกเลยซวยฝ่าบาทตัดสินโทษให้รอประหารหลังจากทูตไปหลงเดินทางกลับไปแล้วอินอ๋องไม่สบอารมณ์จะปล่อยฉีอ๋องลอยนวลง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ถึงไม่มีหลักฐานชี้ชัดแต่ช่วยปกปิดความลับนางเอกถือว่าผิดจะให้ราษฎรคอรหาไม่ได้ยังไงฝ่าบาทก็ต้องตัดสินโทษฉีอ๋องแต่แล้วอินอ๋องก็ส่งพระกริ้วอุตส่าห์เป่าหูหลานชายตั้งนานแต่หลานทำพิษสั่งลงโทษแค่กักบริเวณฉีอ๋องประมุขน้อยและหลู่ซวงบุกคุกหลวงเพื่อช่วยนางเอกก็บังเอิญเจอกับพระเอกที่ปลอมตัวบุกคุกหลวงมาช่วยนางเอกเช่นกันนางเอกเตือนพระเอกนี่เป็นหลุมพรางที่ใต้เท้าเลยใช้นางเป็นกับดักล่อพระเอกให้ติดกับเข้ามาช่วยเลยขอให้พระเอกอดทนอย่าได้วู่วามมาช่วยนางแหกคุกออกไประหว่างนี้พระเอกต้องหาทางป้องกันตัวจากคนเบื้องหลังที่คิดร้ายกับพระเอกพระเอกเห็นด้วยกับวิธีของนางหากปล้นคุกช่วยนางออกไปเรื่องก็จะยิ่งวุ่นวายเลยล้มเลิกแผนการนี้องครักษ์มือขวาแนะนำให้พระเอกพึ่งอำนาจเป่ยหลงเพื่อรับมือกับพวกอยู่เบื้องหลังที่จ้องเล่นงานพระเอกอยู่พระเอกเลยไปทูลฝ่าบาทจะพิเศษกับองค์หญิงอินซวนจากเป่ยหลงแต่มีข้อแม้ว่าอภิเษกฝ่าบาทต้องทำการนิรโทษกรรมให้แก่ราษฎรฝ่าบาทเลยรู้ว่าที่พระเอกทำแบบนี้เพราะชอบซูฉือไม่งั้นตนก็ไม่ตัดสินโทษประหารนางเราจะให้พี่ชายตัวเองต้องไปแต่งกับคนที่ไม่ได้รักแบบนี้ฝ่าบาททำไม่ลงส่วนพระเอกกันไม่ให้ฝ่าบาทตกเป็นขี้ปากเหล่าขุนนางและใช้วิธีนี้เพื่อช่วยให้นางเอกพ้นโทษและไม่ต้องพัวพันไปถึงฝ่าบาทตัดภาพไปที่องค์หญิงวินซวนขณะหลับมีตัวประหลาดไต่เต็มข้างฝาวันต่อมาหรูซวงบุกไปถามพระเอกเมื่อได้ยินว่าพระเอกจะแต่งงานกับองค์หญิงแคว้นไปหลงทั้งที่นางเอกยังอยู่ในคุกพระเอกยอมเล่าให้สหายฟังที่เขาต้องเอาตัวเข้าแลกก็เพื่อจะช่วยนางเอกให้ออกมาจากคุกอย่างสมเหตุสมผลส่วนหลังจากนั้นก็ยังไม่คิดว่าจะเอาไงต่อขณะนางเอกอยู่ในคุกได้ยินเจ้าหน้าที่คุยกันชีอ๋องกำลังจัดงานเลี้ยงรับรององค์หญิงอินซวนอีกไม่นานทั้งสองก็จะมั่นหมายกันนางเอกเข่าทรุดที่แท้พระจะใช้วิธีนี้เพื่อช่วยนางออกไปขณะงานเลี้ยงรับรองหลังจากองค์หญิงแสดงพิณจบก็มีอาการมึนหัวอาเจียนเป็นเลือดหมอมาดูอาการและทำการสกัดจุดป้องกันพิษประวิงเวลาไปก่อนแต่ถ้าถอนพิษไม่ทันเวลาคงอยู่ได้ไม่เกินห้าวันและไม่รู้ด้วยว่าต้องถอนพิษนี้ยังไงเพราะไม่เคยเจอพิษประหลาดแบบนี้มาก่อนชินอ๋องเลยพาน้องสาวกลับไปพักที่จุดพักม้าเขาให้องค์หญิงพักที่จวนฉีอ๋องต่อไม่ได้เพราะนางถูกพิษที่นี่และยื่นคำขาดฝากแพร่ประทูลฝ่าบาทให้สืบหาคนวางยาพิษน้องสาวเขาให้ได้รวมถึงต้องหาวิธีถอนพิษให้ด้วยหากน้องสาวเขาเป็นอะไรขึ้นมา ทัพจากเป่ยหลงจะมาประชิดที่แคว้นต้าเหลียงแน่ด้านวินอ๋องรีบทูลฝ่าบาทเรื่องที่เกิดขึ้นกับองค์หญิงวินซวนหากหาตัวคนทำไม่ได้แล้วองค์หญิงไม่มีทางรักษาทางเป่ยหลงเอ่ยปากจะทำสงครามกับต้าเหลียงและเป่าหูฝ่าบาทที่ไม่เชื่อว่าฉีอ๋องเป็นคนวางยาพิษแต่เรื่องเกิดขึ้นที่จวนฉีอ๋องยังไงก็เป็นที่ครหาฉีอ๋องต้องโดนลงโทษและต้องมีคำอธิบายให้ทางเป่ยหลงแต่วินอ๋องก็น่าแหกอีกรอบฝ่าบาทคาดโทษฉีอ๋องแค่กักบริเวณพระเอกคิดไม่ตกถ้ารักษาองค์หญิงไม่ได้นอกจากจะช่วยนางเอกไม่ได้แล้วยังต้องรับมือกับทางเป่ยหลงอีกและปลอมตัวเข้าไปหารือกับฝ่าบาทและโน้มน้าวขอให้ฝ่าบาทปล่อยตัวนางเอกออกมาสืบคดีองค์หญิงถูกยาพิษพร้อมกับให้เหตุผลหากนางสืบหาความจริงคดีนี้สำเร็จฝ่าบาทจะได้ยกโอกาสนี้ผลักดันให้มีขุนนางหญิงในราชสำนักแถมยังช่วยพระเอกกำจัดอุปสรรคไกล่เกลี่ยความสัมพันธ์กับเป่ยหลงได้ฝ่าบาทได้บอกราชโองการให้นักโทษซูฉือมาสืบคดีแต่วินอ๋องขัดทุกฝีก้าวใส่ความพระเอกว่าน่าสงสัยสุดว่าวางยาพิษส่วนนางเอกก็คนของพระเอกจะให้มาสืบคดีนี้ไม่ได้หัวหน้าหน่วยหมิงจิ้งได้แก้ต่างให้พระเอกก่อนหน้านี้ได้ตรวจสอบที่จวนฉีอ๋องไม่พบร่องรอยยาพิษเป็นไปไม่ได้ที่ฉีอ๋องจะวางยาเห็นควรรีบพลิกสถานการณ์ให้นางเอกมาช่วยสืบคดีวินอ๋องพยายามเล่นใหญ่สุดท้ายเหมือนถูกตบหน้าฝ่าบาทออกราชโองการไปแล้วเอาตามนั้นให้นางเอกออกมาสืบคดีหากคนวางยาพิษองค์หญิงวินซวนนางเอกรับราชโองการให้สืบคดีและถอนพิษช่วยองค์หญิงอินซวนเป็นการไถ่โทษที่หลอกลวงเบื้องสูงชินอ๋องสั่งคนตรวจสอบจุดพักม้าไม่พบสิ่งผิดปกติด้านนางเอกบอกชินอ๋องหน่วยหมิงจิ้งตรวจสอบอาหารและอุปกรณ์ที่จวนฉีอ๋องแต่ไม่พบสารพิษเช่นกันหลู่ซวงตรวจอาการองค์หญิงพบว่า องค์หญิงถูกวางยามาหลายวันแล้วก่อนที่จะร่วมงานเลี้ยงกับฉีอ๋องซะอีกชินอ๋องและผู้บัญชาการฟู่เห็นตรงกันเป็นไปไม่ได้เพราะหลายวันก่อนองค์หญิงยังปกติดีหลู่ซวงรู้เพียงว่าพิษนี้เป็นพิษเรื้อรังสัมผัสวันละนิดมันจะแพร่เข้าร่างกายจนทนรับพิษไม่ได้และยังไม่รู้ว่าเป็นพิษอะไรเลยขอนำเลือดองค์หญิงไปตรวจดูก่อนเพื่อหาวิธีถอนพิษนายเอกเห็นที่จนคุ้มกันแน่นหนาแต่องค์หญิงยังคงได้รับพิษแสดงว่าเป็นฝีมือคนใกล้ชิดเท่านั้นที่ทำได้และเป้าหมายของคนร้ายคือมุ่งทำลายความสัมพันธ์สองแคว้นและหมายทำลายงานอภิเษกเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์นายเลยเสนอวิธีการกับชินอ๋องให้ต่อกรกลับด้วยการประกาศว่าองค์หญิงได้ผู้มากฝีมือมารักษาพักไม่กี่วันก็หายปกติและหากเรื่องนี้ถึงหูคนร้ายคนร้ายต้องเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนนายเอกตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งก็คือห้องพักองค์หญิงพบร่องรอยสีขาวแวววับบนฝาไม้จึงสอบถามบ่าวในจวนด้วยความว่าห้องพักองค์หญิงมีปลวกบ่าวเลยเข้าไปป้ายน้ำยากันแมลงโดยใช้น้ำยาหมดไปครึ่งถังพระเอกไปพบชินอ๋องเพื่อขอร่วมสืบคดีด้วยด้วยความที่มองเกมออกคนร้ายพุ่งเป้ามาที่เขาให้องค์หญิงเกิดเรื่องในจวนของเขาเขาจึงยากจะพ้นผิดแถมคนร้ายยังทำลายความสัมพันธ์ของเขากับเป่ยหลงได้ไปในตัวพระเอกจึงอยากล้างมลทินให้ตัวเองชินอ๋องเลยยอมให้โอกาสพระเอกไปหานางเอกณที่เกิดเหตุนางตัดพ้อที่พระเอกต้องการช่วยนางจนต้องยอมอภิเษกกับองค์หญิงอินซวนแต่สุดท้ายแล้วพระเอกก็จะเป็นสามีคนอื่นอยู่ดีและในเมื่อเรื่องลงเอยแบบนี้นางเอกก็ทำได้แค่สืบหาความจริง พระเอกเหลือบไปเห็นพิณไม้สนก็นึกได้ วันนั้นองค์หญิงอินซวนเล่นพิณนี้ ชินอ๋องยืนยันอีกเสียงองค์หญิงฝึกซ้อมพิณนี้มาหลายวันแล้ว ขณะที่นายเอกพูดถึงน้ำยากันแมลงที่ทาเคลือบเครื่องไม้ เพื่อกันปลวกในห้ององค์หญิงหรูซวงเห็นว่าน้ำยากันแมลงนั้นมีสารพิษอยู่อย่างหนึ่งขณะเดียวกันสาวใช้ขององค์หญิง ก็โดนพิษสลบไปเช่นกัน และเท่าที่สังเกตพิษมีความคล้ายกัน แต่ก็ไม่เหมือนกันไปซะทีเดียว ด้านพระเอกรู้สึกในห้องมีกลิ่นบางอย่างแปลกๆ ชินอ๋องบอกมันคือกลิ่นกำยานพันลี้ที่องค์หญิงโปรดปรานพระเอกลองสูดกลิ่นดีๆไม่ใช่กลิ่นนี้ซะทีเดียวหรูซวงเลยลองทำการตรวจสอบ ด้านนายเอกให้ชินอ๋องเริ่มลงมือตามแผน ขณะที่พระเอกแนะนำบางอย่างกับชินอ๋อง จากนั้นชินอ๋องบอกกับคนติดตามองค์หญิงได้รับการรักษา จากแม่นางที่ใต้เท้าซูพามาจนจะหายปกติแล้ว อีกไม่กี่วันจะหารือเรื่องมั่นหมายกับฉีอ๋อง จากนั้นก็เดินทางกลับไปโรงทันที ส่วนคนร้ายหาคนมารับผิดบังหน้าก็พอ เพราะเกรงว่าอยู่ที่นี่ต่อจะเกิดเรื่องอีก